อโทษขอโพยกันผมว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของนายกรัฐมนตรีนะพลเอกประยุทธ์ให้โปรดทราบไว้ด้วย ว่านี่เป็น คุณลักษณะที่ดีของท่าน แล้วก็เป็นคุณลักษณะที่ดีของผู้นำประเทศคือสิ่งใดที่ผิดพลาดไปขอโทษกันได้ขออภัยกันได้ มันไม่ใช่ว่าเรื่องเหลือวิสัย
ค่ะ
แล้วไม่ใช่เรื่องที่จะอภัยกันไม่ได้ความจริงมันไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นเรื่องหรอก มันเรื่องไม่ใช่ไม่เป็นเรื่องอยู่แล้วเพราะนั้นพอขอโทษเสียก็ยิ่งดีใหญ่ก็เรื่องนี้ก็จะ จบหายไป
ค่ะ
แต่สิ่งที่ยังจะต้องค้างคาอยู่ ก็คือเรื่องการจัดการเอาตัวผู้ร้ายมาให้ได้นะ ถึงขนาดที่จะต้องพึ่งพาเชอร์ล็อกโฮมของอังกฤษก็คงต้องพึ่งพาละเชอร์ล็อกโฮมจะตายไปกี่ร้อยปีแล้วก็ไม่รู้ หรือว่า วิชาความรู้ของเชอร์ล็อกโฮมเนี่ยไปเรียนกันมามั่งหรือเปล่าหลักวิชาการสืบสวนสอบสวนเนี่ย เราใช้กันน้อยนะตอนหลังนี่พอจะมีบ้างใช้ วิธีการสมัยใหม่เรียกว่า
ค่ะ
วิชา อะไรนะเขาเรียก
นิติเวช
นิติวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ก็พอฟังได้ก็ฟังได้ตามหลัก แต่ว่าทำไมหลงทางกันนานนัก
ค่ะ
เรื่องจนกระทั่งชาวเก่าเองต้องบริจาคเงินเพื่อที่จะ ให้กับคนที่สามารถจะชี้เบาะแสได้มันรู้สึกว่า มันประจานกันแล้วล่ะตอนนี้ ประจานการทำงานของตำรวจ
ค่ะ
ถ้าตำรวจเก่งๆเนี่ยอย่างน้อยไม่ได้ตัวผู้ร้ายแต่ว่าประเด็นของ คดีนี่มันจะต้องชัด ลงไปตรงไหนก็ต้องว่ากันไป
ค่ะกลายเป็นว่าที่สืบกันมาตั้งแต่แรกเนี่ยพลิกไปหมดเลยผู้ต้องหาไม่ว่าจะเป็นชาวอังกฤษที่เป็นเพื่อนของผู้สูญเสียชีวิตเองรวมไปถึงคนที่เราคิดว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคนที่อยู่แถวๆนั้น
ครับ ครับ
ก็ไม่ตรงกับ DNA ที่พิสูจน์ได้
ครับ
กลายเป็นว่าต้องเริ่มต้นกันใหม่นะคะก็ต้องจับตาดูต่อไป
ทำไงก็ทำเถอะแต่ว่าทำให้มัน ถือหลักเข้าไว้เอานิติวิทยาศาสตร์นี่เป็นเครื่องช่วย ก็ พอเอาตัวรอดได้แล้วมั้ง
ค่ะไปดูในเรื่องของผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนกันบ้างดีกว่านะคะคุณวีระการคะทางกรุงเทพโพลเนี่ยเขาก็ออกมาเปิดเผยผลสำรวจว่าหลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยพบว่าคะแนนนิยมของพรรคประชาธิปัตย์กลับเพิ่มขึ้นขณะที่พรรคเพื่อไทยนั้นคะแนนลดลงนะคะเขามีการจัดตั้งการทำผลสำรวจความคิดเห็นในหัวข้อชื่อเรื่องว่าคะแนนนิยมพรรคการเมืองไทยหลังจัดตั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็มีการเก็บข้อมูลทั้งสิ้น 1,170 คนนะคะบอกว่าคะแนนนิยมของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจากพรรคประชาธิปัตย์อยู่ที่24% เพิ่มขึ้นจากผลสำรวจเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา5.6% ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจากพรรคเพื่อไทยมีคะแนนนิยมอยู่ที่22.3% ลดลงจากผลสำรวจครั้งก่อน 4.5% นั่นเองนะคะ
ผลโพลอันนี้เนี่ย คุยกันมากในวงการเห็นใครต่อใครก็คุยกันด้วยความสนใจเรื่องตัวเลข
ค่ะ
เพราะตัวเลขมันโชว์ประหลาดประหลาด แล้วก็มีคำถามชวนให้มีคำถามแต่ผมเองผมไม่ประหลาดใจหรอกนะ
ค่ะ
ผมไม่ประหลาดใจ
ทำไมล่ะคะ
ว่า คะแนนมันจะออกมาแบบนี้เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย มัน มีคะแนน เหนือพรรคเพื่อไทย พูดง่ายๆว่าถ้ามีการ ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งกันขนาดนี้ ก็เสร็จพรรคประชาธิปัตย์ละ แต่ที่ผมไม่ประหลาดใจนั่นก็คือว่าอะไรเพราะว่าพรรคเพื่อไทย ถูกออกไป ในขณะที่กำลังเป็นรัฐบาลบริหารประเทศแล้วก็มีการ รัฐประหารก็ถูกออกไปถ้าถูกออกไปแล้วจะมีคะแนน
ค่ะ
นิยมสูงนี่มันก็เรื่องผิดปกติอย่างยิ่ง เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดาหลังจากรัฐประหารรัฐบาลเก่าจะต้องมีคะแนนนิยมต่ำ เสมอเลย อย่างเมื่อปีพ.ศ. 2522 พรรคประชาธิปัตย์ ถูกคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินขณะนั้นเขาชื่อคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินยึดอำนาจการปกครองไปความจริงเขายึดตั้งแต่ 6 ตุลาคม 2519 ยึดอำนาจไปแล้วคณะปฏิรูปก็มาบริหารแทน
ค่ะ
หลังจากนั้นให้มีการเลือกตั้ง แล้วพรรคประชาธิปัตย์ ได้ที่โหล เพราะว่า คะแนนนิยมลดหายไปหมด มันรู้สึกว่าคนเขาก็จะผิดหวังจากการบริหาร อย่างน้อยที่สุดบริหารอยู่จนกระทั่งถูกยึดอำนาจแหละนะ กระแสสังคมมันเทไปทางฝ่ายอื่นหมดเลย อันนี้ก็เช่นเดียวกันเขาได้คะแนนขนาดปัจจุบันนี้นี่อย่างยิ่งลักษณ์เขาได้คะแนนขนาดนี้นี่ผมก็ว่าอัศจรรย์แล้ว ฮะแต่ในขณะเดียวกันคะแนนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ถ้าสุ่มคะแนนเสียงในกรุงเทพมหานคร เราจะเห็นว่าประชาธิปัตย์ก็นำเพื่อไทยอยู่ตลอดนะ ยังไม่มีวิกฤตการณ์ใดๆเนี่ยเขาก็นำอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย เป็นเมืองที่ผู้คน จะมีแนวความคิดไปในทางอนุรักษ์นิยม หรือ conservative
ค่ะ
คนก้าวหน้าจะน้อยมากสังคมไทยเป็นแบบนี้ เพราะนั้นใครที่ ครองใจคนกรุงเทพได้นะก็คือกลุ่มที่ ต่อต้าน การเปลี่ยนแปลง นั้นคะแนนของเขาเนี่ย เมื่อก่อนนี้ได้เท่าไหร่
เดิมที 18.4% ค่ะตอนนี้เป็น24ค่ะ
มา แล้วมาเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยมันสูงขึ้นได้ยังไงสูงขึ้นเพราะอะไร ผมคนอื่นเขาจะว่าไงไม่ทราบนะผมมีความเห็นว่ามันสูงขึ้นเพราะว่า คณะรัฐประหารกับพรรคประชาธิปัตย์เกือบจะเป็นกลุ่มคนเดียวกัน ถ้าจะบอกว่าเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวกันก็จะ เกินไปเดี๋ยวก็จะโกรธกันอีก
ค่ะ
แต่บอกได้ว่าพฤติกรรมหรือแนวความคิด มันค่อนข้างจะไปในทางเดียวกันเมื่อทางนี้เข้ามาแล้วแก้ปัญหาประเทศได้ก็คะแนนก็พรรคประชาธิปัตย์ก็เอาไป
ค่ะ ก็ทิ้งท้ายกันด้วยผลโพลละกันนะคะให้กับทางพลเอกประยุทธ์บอกว่าทางประชาชนอยากให้ทางรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะคะแก้ปัญหาคอร์รัปชันมากที่สุดรองลงมาก็คือปัญหาเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็ปัญหาความแตกแยกในสังคมค่ะอันนี้ฝากเอาไว้ให้ท่านเอาไปเร่งในการทำงานให้กับประชาชนมากยิ่งขึ้นนะคะช่วงนี้เราให้คุณผู้ชมไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงสุดท้ายของคนกลางคลองค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนกลางคลองนะคะรายการที่เป็นเสียงสะท้อนของคนที่ลอยคออยู่กลางคลองนั่นเองค่ะยังคงอยู่กับแขกร่วมรายการคุณวีระกานต์ มุสิกพงศ์เมื่อช่วงเบรกที่แล้วนะคะดิฉันทิ้งท้ายเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่ประชาชนอยากที่จะให้รัฐบาลเข้าไปแก้ปัญหา
ครับ
นะคะทวนอีกครั้งหนึ่งอย่างแรกเลยคือในส่วนของปัญหาคอร์รัปชันนะคะอย่างที่สองคือปัญหาเศรษฐกิจของประเทศและอย่างที่สามคือปัญหาความแตกแยกในสังคมคอร์รัปชันนี่เป็นเรื่องเป็นราวที่เป็นนโยบายที่ชูกันมาตลอดว่าจะขจัดเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน
เป็นปัญหาของสังคมไทยมานานกาเลแล้วล่ะ
ค่ะ
กี่ยุคกี่สมัยก็ให้ความสำคัญถึงปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันว่าถ้าไม่จัดการถ้าให้มันลดน้อยถอยลงให้เบาบางลงไปบ้างแล้วประเทศไทยเราแย่แน่
ค่ะ
แล้วก็แก้ไม่ได้ทุกยุคทุกสมัย มาจนกระทั่งจะต้องทำรัฐประหารกัน ก็เพื่อจะขจัดการทุจริตคอร์รัปชัน ทีนี้จะคุยกันนี่มันมี มูลเหตุอะไรล่ะ
ค่ะก็เป็นทางด้านของสื่อสำนักหนึ่งนะคะได้เข้าไปสัมภาษณ์คุณปานเทพกล้านรงรานค่ะซึ่งเป็นในส่วนของประธานของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชนะคะเพราะว่าช่วงนี้นี่มีทั้งเสียงทั้งชื่นชมแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ปปชนะคะโดยเฉพาะในคดีทางการเมืองที่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนนะคุณปานเทพก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยอยากที่จะเน้นในเรื่องของการลดการทุจริตคอร์รัปชันเพราะถ้าเกิดว่าการทุจริตเนี่ยไม่ลดลงประเทศไทยจะเข้าสู่วิกฤตการณ์ที่เข้าสู่ความยากลำบากอย่างแท้จริง
แล้วก็พูดภาษาเดียวกันนั่นแหละคือท่านลดลงไม่ได้มันก็จะอนาคตมันก็
ค่ะ
จบแล้วประเทศไทยมันไปไม่รอดหรอกแต่ว่า ก็พูดกันมาอย่างนี้หลายยุคหลายสมัยตั้งแต่เมื่อยังไม่มีปปช.จนกระทั่งมีปปช.คือ มันสำคัญจนกระทั่งต้องตั้งสำนักงานขึ้นมา แล้วมีสำนักงานแล้วก็ไม่ปรากฏว่า ผลงานของสำนักงานนี้จะมีความโดดเด่นแต่ประการใด ยังไม่มี ยังไม่เห็นมีใครกลัวปปช.กัน เพราะนั้นผมดูแล้วเนี่ยมันสังคมไทยจะเป็นสังคมที่คอร์รัปชันดื้อยา
ค่ะ
ฮะ
คือยังไงก็
ยัง
ต่อต้านหรือว่าลดลงไม่ได้
ไม่รู้สึก รู้สา
ค่ะ
แล้วปปช.เองก็อย่างว่าแหละครับ ก็ ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย ด้วยเหตุที่ว่าอาจจะมี ยุทธวิธีในการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันที่ผิดก็เป็นได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่า ประเทศเนี่ยมันมีการคอร์รัปชันหลายระดับ ถ้าระดับล่างแล้วก็เป็นหมื่นเป็นหลายหมื่นคดี ถ้าระดับบนก็อาจจะมีน้อยหน่อย ทีนี้มัวไปแก้ทุจริตทีเดียวพร้อมกันทั้งไอ้ที่ทุจริตรายเล็กรายน้อย กับทุจริตรายใหญ่มันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จสักทีหนึ่ง
ค่ะ
ผมว่าทางที่ดีเนี่ยปปช.เนี่ยจะต้อง จัดการปราบปรามทุจริตรายใหญ่ เพื่อให้เห็น ไม่ให้คนอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่าง มันต้องทำอย่างนั้น ต้องจัดการกับทุจริตรายใหญ่นักการเมืองทุจริตรายใหญ่มีตั้งหลายราย
ค่ะ
แต่ไม่เห็นลงโทษใครเป็นเรื่องเป็นราว เพราะนั้นก็ไม่กลัวไม่กลัวมันก็เต็มประเทศไปหมด ฮะลองเปลี่ยนยุทธวิธีมาเป็นปราบทุจริตรายใหญ่ ให้ได้ผล ก็จะสร้างความหวาดกลัวกับตัวเล็กตัวน้อย
ค่ะ
แต่ทีนี้ผมยังสงสัยอยู่ว่า อย่างกรณี ทุจริตเรื่อง อะไรล่ะปรสเนี่ย ซึ่งเป็นคดีที่เป็นมีตัวเลขใหญ่ที่สุด
ค่ะ
ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือว่า600,000 ล้าน ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและไม่มีคดีใดจะมีตัวเลขของความสูญเสีย มากเท่านี้ แต่ว่าปปช.ก็ได้ปล่อยให้เรื่อง มันขาดอายุความไปในมือของปปช.เองนะ ในมือของปปช.เอง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างถึงความล้มเหลวอย่างที่สุด ผมเรียกร้องเสมอมาว่าปปช.จะต้องแสดงเรื่องนี้ให้ชัดให้ปรากฏ ออกมาให้คนเห็นถ้าผิดก็ว่าผิดถ้าไม่ผิดก็ไม่ผิดแต่ไม่ผิดเพราะอะไรต้องชี้แจงออกไป ซึ่งผมคนหนึ่งเราจะเป็นคนที่ติดตามเรื่องนี้เพราะว่าเราได้เห็นเบาะแส ว่ามันมีปัญหาเรื่องการทุจริตแน่ แต่ผลสุดท้ายแล้ว เอาจำเลยที่ไหนมาลงโทษสักคนหนึ่งก็ไม่ได้
ค่ะ
การบริหารงานทรัพย์สินของชาติ800,000 ล้าน ดำเนินไปแล้วขาดทุน600,000 ล้าน แต่หาผู้รับผิดชอบที่จะเอามาลงโทษไม่ได้ แล้ว คนทุจริตที่ไหนก็จะมากลัวปปช.เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วท่านก็จะบอกว่ายังไงต่อไปเนี่ยตัวท่านประธานท่านเป็นคนดีนะความจริงอ่ะท่านประธานปปช.ก็เป็นคนดีคนหนึ่งของสังคมไทย
ค่ะ
แต่เหตุไฉนไม่สามารถจะผลักดันผลงานออกมาได้ อันนี้ต้องเป็นคำถาม
ค่ะก็ผู้สื่อข่าวเขาก็ถามนะคะถามคุณปานเทพบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยปปช.ก็มีคดีค่อนข้างเยอะหลายหลายคดีเหมือนกันที่ยื่นเข้าไปสู่ปปช.ไม่ว่าจะส่วนในส่วนของคดีทุจริตโครง